ไม่ พี่คิดว่าพี่จะไม่ได้เจอไมค์อีกแล้ว พี่พี่พี่ออกรถไปพี่จะไม่ได้เจอไมค์อีกแล้วใช่ไหม แล้วถ้าพี่ไม่ได้คุยกับไมค์แล้วแล้วพี่จะทำยังไง
พี่ไม่ต้องกังวลไปนะคะ ถึงพี่ออกรถไปแล้ว ยังไงไมค์ก็จะอยู่กับพี่
จริงเหรอไมค์
จริงค่ะ
แล้วพี่ต้องทำยังไงอะ
เพียงแค่พี่มีแอป my isuzu พี่ก็จะมี My ทุกที่ทุกเวลาและตลอดไปเลยนะคะ
ถูกต้องแล้วครับ เพราะความคิดถึงมันฝังใจ my isuzu จะอยู่เคียงข้างคุณตลอดไป ให้ความอุ่นใจเหมือนมีน้องไมค์อยู่เคียงข้าง ทั้งแจ้งเตือน นัดหมาย เช็คราคา และอีกมากมาย ก็ทำได้ภายใน App เดียว ยิ่งเข้าก็ยิ่งคุ้ม เพียงนำรถเข้าศูนย์บริการอย่างต่อเนื่อง ก็ได้รับสิทธิประโยชน์พิเศษส่วนลดหลายรายการ ยังยังไม่หมดยังมีการแจ้งเตือนต่อภาษีต่อประกัน พร้อมเปรียบเทียบและสามารถต่อประกันได้เลยทันที ยังยังมีอีก My Social Community คนรักรถอีซูซุจะไปเที่ยวที่ไหน หรือไปกับคนรู้ใจก็อวดรูปได้นะ
ไม้
พี่ยอด
น้องไม้
พี่ยอด
น้องไม้
พี่ยอด
ฮัลโหล อะไรนะ นมลูกจะหมด หมดตั้งแต่เมื่อไหร่ โอเค โอเค เดี๋ยวรีบไปเลย
อะไรวะ